สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของ อี วี Transition หรือการก้าวเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ระบบสันดาปภายในไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มรูปแบบนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยตอนนี้มีทิศทางยังไงบ้าง แล้วสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยเรากำลังปรับเปลี่ยนไปในมุมไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแนะนำสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยก่อนนะครับ หรือเราเรียกสั้นๆว่า อี แวท นั่นเอง สำหรับสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับ เราก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ โดยมีเป้าหมายหลักเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่จะหามาตรการในการลดเรื่องของ air pollution นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพของการขนส่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับระบบที่เป็นระบบขนส่งด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ เพื่อลดมลภาวะโดยภาพรวม ในปัจจุบันนี้นะครับ ทางสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเนี่ยก็มีกรรมการทั้งหมดเนี่ยสามสิบ ท่านที่มาจากหลากหลายภาคส่วน ตั้งแต่ในส่วนของภาควิชาการ ภาคอุตสาหกรรมมาทำงานร่วมกัน เราแบ่งกลุ่มการทำงานออกมานะครับ เป็นหลากหลายฝ่ายก็คือได้แก่ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายส่งเสริมการวิจัย ฝ่ายอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ฝ่ายส่งเสริมการใช้นะครับ แล้วก็จะมีการประชุมกันทุกๆเดือนนะครับ เพื่ออัปเดตความก้าวหน้าด้วยกัน ในส่วนของสมาชิกของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย เรามีทั้งหมดกว่า สามร้อย นะครับ สมาชิกภาพ ซึ่งก็เป็น corporate member นะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าสมาชิก แล้วก็ที่เป็นสมาชิกส่วนบุคคลนะครับ ประมาณกว่า หนึ่งร้อย สมาชิก ก็จะมีหลากหลายบริษัทนะครับ ทั้งบริษัทของผู้ผลิตรถยนต์ มอเตอร์ไซค์นะครับ ผู้ให้บริการสถานีอับจุไฟฟ้า แล้วก็ผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ร่วมทำงานด้วยกัน เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราครับ ในปีนี้นะครับ มีเหตุการณ์แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น Signature Event ของทาง อี แวท นะฮะ ก็ได้แก่ ไอ อี วี Tech นะครับ ซึ่งเป็นการสัมมนาทางวิชาการ ก็จะมี อีเวนต์นี้เนี่ยนะครับ เป็นน่าจะเป็นทั้งเป็น Physical แล้วก็เป็น Virtual Platform นะครับ ปกติก็จะจัดที่ ไบเทค ราวๆช่วงเดือนกันยายน กับอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือโครงการที่เราเรียกว่าเป็น Electric Motorcycle Conversion Contest นะครับ หรือการแปลงมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมันให้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยเรามีทีมจากอาชีวศึกษาและก็บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย ทีม จะแข่งขันกันในวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายนนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของ เอ็กซ์ อี วี Status นะครับ ในโลกนี้ แล้วก็มาดูใน Southeast Asia แล้วก็ก่อนที่จะมาดูกันในประเทศไทยนะครับ ถ้าเรามอง ภาพที่เป็นภาพใหญ่ของทั้งโลกนะครับ เราจะคุ้นกับคำว่า ไอ ซี อี หรือว่า Internal Combustion Engine นะครับ หรือว่าการที่จะยกเลิกการใช้ระบบเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยนะฮะในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ จากในภาพนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราก็จะเป็นสีต่างๆนะครับที่บ่งบอกถึงปีนะครับที่ประเทศนั้นๆเนี่ยจะยกเลิกการใช้เครื่องยนต์ระบบสันดาปภายในกันนะครับ สีเขียวแก่นะครับเป็นช่วงของปีประมาณ สองพันยี่สิบ กว่าๆนะครับอาจจะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปจนก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับส่วนสีเขียวอ่อนนะครับก็จะเป็นช่วงปี สองพันสามสิบ กว่าๆนะครับแล้วก็สีฟ้าก็เป็นช่วงประมาณปี สองพันสี่สิบ นะครับประเทศแรกๆที่เราเห็นในโซนของแมปโลกเนี่ยนะครับก็คือทางตอนบนของยุโรปได้แก่ประเทศนอร์เวย์นะครับที่จะเป็นประเทศแรกในยุโรปเลยนะครับที่จะประกาศยกเลิกการใช้เครื่องยนต์ระบบสันดาปภายในในรถยนต์ส่วนบุคคล จะเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนกลุ่มที่เป็น commercial vehicle นะครับจะปรับมาเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะครับในนอร์เวย์ก็จะเป็นประมาณปี สองพันสามสิบ นะฮะ ในที่อื่นนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยจะเห็นสีเขียวเนี่ยในโซนที่เป็นโซนของทางยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีก็ดีนะครับอังกฤษก็ดี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณปี สองพันสามสิบ นะครับแคนาดาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะรวมทั้งในหลากหลายประเทศในในทางทวีปอเมริกาเหนือ ทีนี้มาดูในประเทศไทยนะครับในโซนเอเชียเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็ mark ไว้ในกลุ่มที่เป็นสีเขียวอ่อนก็คือประมาณปี สองพันสามสิบ ซึ่งเรามี target ของทาง National อี วี Board ได้เซตไว้เรียบร้อยแล้วว่าประมาณปี สองพันสามสิบห้า ประเทศไทยจะปรับเข้าสู่การใช้รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูdetail กันนะครับว่าในนั้นเนี่ยหมายถึงว่าเราจะมีปริมาณรถยนต์ที่จดทะเบียนต่อปีและการผลิตต่อปีประมาณเท่าไหร่กันนะครับ หากดูใน proportion ของ เอ่อ อี วี ในทุกๆแพลตฟอร์มในโลกนี้นะครับ อันนี้ก็มาจากสำนักข่าวของ Bloomberg นะครับที่ทำข้อมูลเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรามองกันในส่วนของส่วนแรกเป็นรถแวนแล้วก็รถ truck ต่างๆ จะเห็นได้ว่า อี วี share ในกลุ่มของแพลตฟอร์มนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดการขาย อี วี ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ขอโทษ สี่แสนกว่าคันนะครับที่เป็น fleet ของรถแวนแล้วก็รถ truck ที่มีอยู่นะฮะในในในโลก ส่วนที่ที่เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ passenger car เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดขายรถยนต์นั่งทั้งหมดนะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคันที่เป็น อี วี car ส่วนที่เราเห็น portion ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเป็นในส่วนของรถบัสจะมีอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของการขายทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หกแสน กว่าคันนะครับที่เป็นรถบัส ส่วนที่เป็น รถมอเตอร์ไซค์กับรถสามล้อนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ อี วี share นะครับที่มีการขายทั้งหมดหรือที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านคัน กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆนะครับมอเตอร์ไซค์จะเห็นได้ว่ามีการใช้งานที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ ทีนี้สิ่งที่ที่เราน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างมีนัยสำคัญก็คือเรื่องของราคานะครับต้นทุนของแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออน จะเห็นได้ว่าเรามีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับของลิเธียมไอออนเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูในประมาณปี สองพันสิบ เนี่ยต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์อาวหรือกิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเห็นการลดลงมาตั้งถึงประมาณปี สองพันยี่สิบ เนี่ยลดลงไปเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง และก็คาดว่าในเวลาใกล้เนี่ยคงจะได้เห็นต้นทุนของลิเธียมไอออนเนี่ยลดลงต่ำกว่า หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งก็ส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตและราคาของรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับถูกลงด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผู้ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมักจะมีคำถามเสมอก็คือว่ารถยนต์คันที่เขาดูเนี่ยสามารถวิ่งได้กี่กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับกราฟตัวนี้ของ Bloomberg เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงประมาณปี สองพันแปด นะครับจุดแดงๆก็คือเป็นค่ายรถยนต์นะครับในเอเชีย ส่วนสีฟ้าก็คือค่ายรถยนต์ใน ยู เอส แล้วก็สีเขียวคือของยุโรปนะครับ range ของเทคโนโลยีในช่วงปีนั้นๆเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่า ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเป็นค่ายรถยนต์ทางเอเชียเนี่ยก็ได้ประมาณสักร้อยกว่าๆนะครับหรือยังเก่งก็อาจจะประมาณสองร้อยนิดๆนะครับกิโลเมตร โดย average แล้วนี่ปี สองพันสิบสองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แต่พอมาดู average ของ บี อี วี range เนี่ยครับในปี สองพันยี่สิบ จะเห็นได้ว่ามันขยับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แล้วก็พอดูในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยหากจะดูที่ upper range นะครับในค่ายของ ทางประเทศในโซน ยู เอส เอ หรือยุโรปเนี่ยเห็นได้ว่า range ของการชาร์จเนี่ยเกินกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรแล้วนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าเทรนด์ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์การเดินทางระยะไกลในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะนั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการที่มองไปในอนาคตว่าแล้วถ้าเรา มองข้ามไปนะครับโดยทาง Bloomberg เนี่ยว่าประมาณปี สองพันสามสิบ สี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าสิบ proportion ของการขายรถยนต์ไฟฟ้าในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างไงบ้างนะครับ แซด อี วี ก็หมายถึง Zero Emission Vehicle นะครับรถยนต์ที่ไม่มีมลภาวะทุกแพลตฟอร์มนะครับ เริ่มแรกก็คือในส่วนของรถยนต์ที่เป็นเอ่อเป็นประเภทสามล้อและก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกือบจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในปี สองพันห้าสิบ ที่จะเปลี่ยนแพลตฟอร์มมาเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันเกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนของรถบัสเองก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สูงขึ้นมาถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าสิบ นะฮะ ส่วนรถยนต์ที่เป็น passenger car นะครับ ปัจจุบันนะครับ หรือที่ผ่านไปประมาณปี สองพันยี่สิบ ยังอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ แล้วก็จะเกินครึ่งหนึ่งนะครับของรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น แซด อี วี ภายในปี สองพันสี่สิบ ส่วน สองพันห้าสิบ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ Light Commercial Vehicle นะครับ แล้วก็เป็นพวก Heavy Commercial Vehicle ที่เป็นรถใหญ่ ก็จะมีการใช้เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตามเทคโนโลยีที่ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นครับ ทีนี้พอเราขยับมาดูในส่วนของเอ่อการผลิตรถยนต์นะครับ แล้วก็ เรื่องของการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในประเทศไทย compare กับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ กราฟสายด้านซ้ายมือเนี่ยจะพูดถึงตัวเลขการผลิตรถยนต์ ในประเทศไทยเทียบกับอินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม แล้วก็ฟิลิปปินส์ในอดีตจนถึงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพื่อดูเปรียบเทียบกันก่อนว่าถ้ามองพื้นฐานของการผลิตรถยนต์ ในบ้านเราเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์มากกว่านะครับเพื่อนบ้านเราแล้วก็เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด นะฮะของโลกในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับที่สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณเกินกว่า สอง ล้านคัน ส่วนในปี สองพันยี่สิบ ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งล้านสี่แสนกว่าคันนะฮะ ในกลุ่มนี้เนี่ยเรายังเห็นเป็นสีฟ้าก็คือว่าเป็นการผลิตรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ระบบสันดาปภายในซะส่วนใหญ่นะครับเหมือนกับเพื่อนบ้านของเรา แต่นี้ถ้าเรามองทางด้านขวามือนะครับในเรื่องของการจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภทนะครับจะเห็นได้ว่าประเทศที่มียอดการจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าสูงสุดนะครับก็คือที่ฟิลิปปินส์นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นกราฟสีฟ้าก็หมายถึงว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมอเตอร์ไซค์กับเป็น เป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเคยให้การสนับสนุนรถที่เป็น e-trek นะครับของของทางภาครัฐ ตัวนี้ก็จะมีการจดทะเบียนระบบที่เป็นไฟฟ้าทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คันนะครับโดยรวม ประเทศไทยเองเนี่ยครับถ้ามองกลับไปประมาณปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเรามียานยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนทุกประเภทประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะครับแต่พอชั่นที่เรามีสูงกว่าเพื่อนบ้านของเราก็คือพอชั่นที่เป็นส่วนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่เป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ยมีประมาณ สองพัน กว่าคัน นะครับซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าฟิลิปปินส์สูงกว่ามาเลเซีย และก็สูงกว่าสิงคโปร์นะครับในช่วงเวลานั้น ส่วนมาดูกันล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติที่เราเก็บข้อมูลมาจากทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ เป็นยอดการจดทะเบียนสะสมของรถยนต์ในกลุ่มที่เป็น เอ็กซ์ อี วี ก็คือตั้งแต่ระบบที่เป็น Hybrid Plug-in Hybrid แล้วก็ Battery Electric รวมกันทั้งหมด จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นกราฟแท่งสีเขียวนะครับ เรามี ยานยนต์ทุกประเภทที่เป็นไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยครับประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง คันณสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็ในจำนวนนี้ถ้ามาดูในกราฟทางด้านขวามือนะครับ แบ่งประเภทออกมาเนี่ยก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คันสะสมนะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าประมาณ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ที่เหลือก็จะเป็นรถตุ๊กๆ รถไฟฟ้า รถสามล้อ รถบัสไฟฟ้า แล้วก็ รถทรัค ส่วนที่เป็น Plug-in Hybrid ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นรถยนต์นะครับประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน ตัวถัดมานะครับเป็นการจดทะเบียนในส่วนของ การจดทะเบียนรายปี ของขนส่งนะครับซึ่งเห็นสถิติการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับในกราฟแท่งที่เป็นสีเขียวก็คือจากปี สองพันสิบแปด เรามียานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภทประมาณแค่ สามร้อย กว่าคัน ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คันนะครับภายในปี สองพันสิบเก้า ก็โตขึ้นมากว่า สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ภายในปี สองพันยี่สิบ โตขึ้นมาเกือบเกือบเท่าตัวที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็โตขึ้นมาที่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยแบ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คัน แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คันนะครับก็เห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในการเติบโตแบบนี้เนี่ยจะไปเข้ากับ target ที่ทาง National อี วี Board ได้เซตเอาไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับว่าจากภาพที่เห็นตอนนี้และเทียบกับอนาคตที่เรามองไปถึงปีประมาณ สองพันยี่สิบห้า สองพันสามสิบ แล้วเนี่ยเรายังคงอยู่ห่างห่างไกลเป้าหมายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ทีนี้พูดถึงจำนวนของรถยนต์ก็คงจะต้องพูดถึงจำนวนของเอ่อสถานีอับประจุไฟฟ้าด้วยนะครับหรือว่าเป็น charging station นั่นเองหากนับเป็นจำนวนของหัวจ่ายนะครับสถิตินี้เนี่ยเก็บโดยทางสถานทางสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเรามีทั้งหมดในประเทศเนี่ยนะฮะถึงประมาณเดือนสิงหาคมปีที่แล้วประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง หัวจ่ายนะครับซึ่งแบ่งเป็น เอ ซี normal charge เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็เป็น ดี ซี quick charge ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ หัวจ่ายใน หกร้อยแปดสิบแปด location ทั่วประเทศนะครับซึ่งผู้ให้บริการที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือทางบริษัท อี เอ นะครับ Energy Absolute ก็มีกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม สถานีด้วยกันนะครับ แต่ตัวเลขนี้นะครับก็ยังคงต้องโตต่อเพราะว่า target เป้าหมายของ National อี วี เนี่ยก็เซตไว้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราควรจะเห็นประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะครับสถานีที่เป็น ดี ซี Quick Charge นะครับเพิ่มขึ้นมาจากที่มีอยู่ในปัจจุบัน อันนี้ดูคร่าวๆนะครับให้เห็นว่า บี อี วี นะครับ Battery Electric Models นะรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีหลากหลายค่ายหลากหลายยี่ห้อหลากหลายโมเดลนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายจากทางยุโรปจากทางประเทศจีนจากทางประเทศญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ดีนะครับที่เห็นข้างใต้ธงชาตินะครับจะเป็นภาษีนำเข้า จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นภาษีนำเข้ารถยนต์ทั่วไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเฉพาะในกรณีของการนำเข้าผ่านทาง เอฟ ที เอ ระหว่างอาเซียนไชน่านะครับทำให้การนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนเนี่ยลดลงมาเหลือที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ต้นทุนที่ได้เปรียบนะครับทางเกาหลีเองนะครับก็มี agreement นะครับนำเข้าได้ในภาษีนำเข้าที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะมีอัตราภาษีนะครับนำเข้าพิเศษอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะเรียกได้ว่าเป็นการทำให้การนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีต้นทุนที่ ที่ดีมากขึ้นนะฮะแต่ก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าในนโยบายที่ประกาศออกมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับได้มีการนำนโยบายในการสนับสนุนผู้ใช้แล้วก็การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศเนี่ยนะครับผ่านการอนุมัติของทางครม.มานะครับเราจะดูกันในรายละเอียดนะครับว่านโยบายตัวนี้เนี่ยนะครับได้กล่าวถึงเรื่องการสนับสนุนในด้านใดบ้างนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโอกาสนะครับ แล้วก็ outlook ของ อี วี นะครับในประเทศไทย ตัวนี้นะครับก็เป็นเป้าหมายของ Zero Emission Vehicle หรือว่า แซด อี วี นะครับที่ทางคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติเนี่ยได้เซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายของประเทศไทย จะแบ่งเป็นสองระดับนะครับ ก็คือเป้าในการใช้ที่เป็นเอ่อที่เป็น portion สีเขียวนะครับ แล้วก็เป้าในการผลิตที่เป็นสีฟ้า จะแบ่งไปทุกประเภทเลยนะครับ ตั้งแต่รถ passenger car บวกกับ pickup truck รถที่เป็นในกลุ่มของมอเตอร์ไซค์ รถบัส รถตุ๊กๆ เรือ แล้วก็ระบบรางนะฮะ เห็นได้ว่าเป้าหมายในการใช้กับการผลิตเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่อาจจะแตกต่างกันออกไปบ้าง การใช้จะดูมากกว่าการผลิตนิดหนึ่งนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยถ้าดูในส่วนของรถยนต์นั่งส่วนบุคคล แล้วก็รถ Pickup Truck นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขการจดทะเบียนทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน คันต่อปี ก่อนที่จะขยับไปที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ครึ่งหนึ่งจะเป็นไฟฟ้าล้วนภายในปี สองพันสามสิบ ก็คือประมาณ สี่แสนสี่หมื่น คัน นะฮะ แล้วก็เป้าหมายที่จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือปี สองพันสามสิบห้า ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน คัน ที่เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ ส่วนการผลิตนะครับ ถ้าดูในส่วนของ passenger car แล้วก็ pickup truck เนี่ยจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ของการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับภายในปี สองพันสามสิบ แล้วก็ภายในปี สองพันสามสิบห้า ก็จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของการผลิตทั้งหมดเป็นไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น คันนะครับ ที่เหลืออีกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นรถยนต์ที่เป็น ไอ ซี อี ที่ยังคงผลิตเพื่อส่งออกจากประเทศไทยไปยังประเทศอื่นๆนะครับ ทีนี้เมื่อเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ดูในส่วนที่ทางครม.ได้อนุมัติออกมาในเรื่องของการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภทในบ้านเราให้เกิดนะครับ ทั้งเรื่องของการใช้แล้วก็การต่อยอดให้เกิดการผลิตในประเทศเช่นเดียวกัน เห็นได้ว่าในการแบ่งกลุ่มถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ประเภทรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ ที่มีราคา ต่ำกว่า สองล้านบาทลงไป นะครับ ก็จะมีการลดภาษีนำเข้าให้สำหรับผู้ผลิตและก็ผู้นำเข้าที่มี commitment นะครับ หรือว่ามีโครงการนะฮะที่ได้เซ็นผ่านกับทางภาครัฐเนี่ยว่าจะประกอบรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยภายในปีที่กำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยการลดภาษีนำเข้าก็จะลดให้สูงสุดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือในปีนี้และปีหน้า ส่วนการลดภาษีสรรพสามิตก็ลดให้จาก แปดเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ภายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เอ่อ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเงินสนับสนุนด้วยนะครับ ให้ เจ็ดหมื่น บาทสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่มีตัวขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยตั้งแต่ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงลงไป ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดของแบตเตอรี่ตั้งแต่ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็สนับสนุนให้คันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นช่วงที่ apply ให้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า เฉพาะในค่ายรถนะครับ ที่มี commitment ว่าจะประกอบรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยด้วยเช่นนะครับ ต่อเนื่อง ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มที่มีราคาตั้งแต่ สอง ล้านถึงไม่เกิน เจ็ด ล้านบาทนะครับก็จะมีการลดภาษีนำเข้าให้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มีการลดภาษีสรรพสามิตให้จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายๆกับในกลุ่มแรกนะครับแต่ในกลุ่มนี้นะครับจะไม่ได้มีเงินสนับสนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือว่า เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทให้นะครับแต่ condition เหมือนกันก็คือว่าจะต้องนะครับเป็นบริษัทหรือผู้นำเข้าที่มีแผนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเดียวกัน กับที่นำเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะฮะอันนี้จะ apply เฉพาะในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาตั้งแต่ สองถึงเจ็ด ล้านบาทครับ ส่วนรถ Pickup Truck นะครับก็จะมีการลดภาษีสรรพสามิตให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ไม่มีในเรื่องของการนำเข้านะครับอันนี้เน้นในการผลิตในประเทศอย่างเดียวเลย แล้วก็มีเงินสนับสนุนนะครับสำหรับรถ Pickup Truck อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคันนะครับสำหรับ Pickup Truck ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าตั้งแต่ขนาด ของรถแบตเตอรี่นะครับขอโทษตั้งแต่ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ apply ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ส่วนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องมีราคาไม่เกินไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะทางภาครัฐก็จะมีเงินสนับสนุนให้คันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศแล้วก็นำเข้าในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับทั้งหมดนี้ก็อยู่ใน condition ที่จะต้องมีการประกอบรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะได้เห็นว่า ใน general condition นะครับก็คือแน่นอนต้องมีการประกอบนะครับแล้วก็ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในบ้านเราถึงจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ได้กล่าวไว้นะครับแล้วก็ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ จะต้องมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในจำนวนที่เท่ากันกับที่นำเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ถ้าต้องมีการยืดระยะเวลาของการผลิตเนี่ยออกไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็จะต้องผลิตในจำนวนประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของจำนวนที่นำเข้านะครับนอกจากนี้ก็จะมีกฎระเบียบในเรื่องของการใช้ component ที่เกี่ยวข้องกับ ตัวรถไฟฟ้าเช่นตัวแบตเตอรี่นะครับตัว พี ซี ยู Inverter ตัว traction motor แล้วก็ต่างๆจะต้องเป็นชิ้นส่วนที่จัดหาในประเทศครับ ทั้งหมดนี้นะครับเราก็ต้องมองดูนะฮะว่า Impact ที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มบริษัทต่างๆรวมถึง SME ด้วยที่เกี่ยวข้องกับ supply chain นะครับต้องดูดีๆนะครับว่าเราเองอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกส่วนออกมาว่ามีส่วนไหนที่มันไปเกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็จะมี Impact บ้างเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งในส่วนที่มีต่างๆพวกนี้เนี่ย บี อี วี Impact จะมีค่อนข้างน้อยอยู่ที่ประมาณลบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนบ้างนะครับเป็นชิ้นส่วนที่เป็นน้ำหนักเบานะครับแต่ผลกระทบยังค่อนข้างน้อย ส่วนที่จะค่อนข้างเรียกว่าเป็น positive นะครับก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้แก่พวก อี ซี ยู นะครับระบบ Control Unit ต่างๆ Converter ต่างๆนะครับระบบ Infotainment Connectivity ต่างๆ พวกนี้จะต้องการการใช้งานที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าอนาคตก็น่าจะมาพร้อมกับระบบที่เป็น Autonomous มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นระบบเซ็นเซอร์ต่างๆก็จะมีใช้มากขึ้นด้วยนะครับรวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆพวกนี้จะมี Impact อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ Frost and Sullivan เนี่ยเขาประเมินเอาไว้ ระบบแชสซีนะครับก็มีผลกระทบบ้างนะครับแต่ไม่มากนะครับพวก steering system suspension ยังคงใช้อยู่ระบบ brake system ระบบล้อและยางก็ยังคงใช้อยู่ drive train นะครับส่วนที่จะได้รับผลกระทบเยอะๆก็คือระบบคลัตช์นะครับที่จะหายไปแต่ระบบ transmission พวกระบบเพลาล้อนะครับพวกนี้ยังคงใช้งานอยู่ นะฮะ ส่วนที่จะได้รับผลกระทบในเชิงที่เป็น negative นะฮะเยอะมากๆก็คือชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ทุกประเภทนะครับก็ได้แต่ ระบบของหัวฉีดต่างๆนะครับระบบการจุดสตาร์ทระบบไอเสียนะครับระบบการหล่อลื่นในเครื่องยนต์พวกนี้จะหายไปเกือบหมดนะครับโดนทดแทนด้วยรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องการตัวเครื่องยนต์ที่คายไอเสียเพราะนั้นถ้าเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับกับ Engine Component นะครับอาจจะต้องลองดูว่าในส่วนที่ไม่ได้รับผลกระทบหรือจะมีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นอิเล็กทรอนิกส์เช่นแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเป็นเรียกว่าเป็น business หรือเป็น component ที่เราน่าจะให้ความสนใจในการปรับเปลี่ยนการผลิตเข้าสู่ industry ตรงนั้นนะครับ เพราะนั้นถ้าจะขอสรุปนะครับสำหรับ business opportunity ในประเทศไทยนะฮะเราก็ได้เห็นแล้วว่าทางครม.ก็ได้อนุมัติเรื่องของตัวแพ็กเกจที่จะมากระตุ้นการใช้รถยนต์ในกลุ่มที่เป็น แซด อี วี นะครับหรือว่า Zero Emission Vehicle ในประเทศรวมไปถึงในเรื่องของภาษีนำเข้าที่ลดลงเหลือต่ำสุดก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นการใช้และก็การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศมากขึ้น ส่วนเป้าหมายเราก็เห็นไปแล้วนะครับว่าเรามีเป้าหมายที่จะเห็นการใช้นะครับรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับแล้วก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเป้าการผลิตนะฮะก็ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คันต่อปีเพราะนั้นเราก็ควรจะอยู่ในตัว value chain ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันส่วน demand นะครับความต้องการของ battery cell battery control unit charging station equipment ต่างๆเนี่ยนะครับดูจากในเทรนด์ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีความต้องการที่สูงขึ้นมากๆนะครับภายในช่วงนี้ถึงปี สองพันสามสิบ ก็อยากจะเรียนว่านี่คือภาพประมวลนะครับทั้งหมดของ Industry Movement นะครับ อี วี Transition ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับผมคิดว่าเรามีโอกาสในนี้อยู่อีกเยอะมากนะครับเพราะนั้นก็ควรจะรีวิวนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์ดีๆนะครับว่าเราควรที่จะปรับเปลี่ยนธุรกิจหรือไลน์การผลิตของเราเนี่ยไปสู่อุตสาหกรรมที่เป็น Future Mobility อย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนครับขอบคุณมากครับ